รื่องปอบกินไก่ พ่อแม่ผมอาศัยอยู่ที่บ้านพักราชการในศูนย์ดูแลคนชราแห่งหนึ่งตัวผมทำงานไกลเลยไปเช่าหออยู่ใกล้ๆที่ทำงานจะกลับมาบ้านพ่อแม่บ้างเป็นบางครั้งที่บ้านจะมีไก่ชนที่ผมรักมากฝากให้พ่อช่วยดูแลมีอยู่คืนหนึ่งพ่อโทรมาหาผมบอกว่าไก่ชนตายไปตัวหนึ่งพอรุ่งเช้าผมรีบกลับบ้านเพื่อไปดูไก่ชนตัวที่เหลือเนื่องจากกลัวว่าจะเป็นโรคติดต่อแต่ก็ไม่ใช่ครับผมจึงไปทำงานและก็กลับที่พักตามปกติพอตกกลางคืนพ่อผมก็โทรมาอีกบอกว่าได้ยินเสียงไก่ร้องแปลกๆเหมือนตัวที่ตายเมื่อวานผมเลยรีบมาดูแลไก่ ลักษณะที่เลี้ยงไก่จะเป็นสุ่มมีผ้าคลุมไว้เพื่อให้ไก่ได้หลับนอนตอนกลางคืนขณะที่ผมเฝ้าอยู่นั่นเองสายตาผมก็เหลือบไปเห็นแมวสีดำตัวหนึ่งซึ่งผมไม่เคยเห็นแมวตัวนี้มาก่อนมันพยายามเดินไปเดินมาห่างๆจากสุ่มแล้วอยู่ๆมันก็หายไปโดยที่ผมไม่ทันสังเกตทันใดนั้นไก่ชนผมก็ดิ้นและร้องเสียงดังเพียงไม่กี่อึดใจก็เงียบไปผมรีบเปิดผ้าคลุมออกปรากฏว่าไก่ชนผมนั้นตายแล้วโดยลักษณะคอหักและน้ำหนักตัวซูบเบาลงเฉยๆผมรีบไปบอกพ่อพ่อผมเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆว่าต้องใช่แน่ๆผมก็สักถามพ่อได้ความว่าไม่นานนี้มียายคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่ศูนย์พักคนชรากำนันและผู้ใหญ่บ้านเขามาฝากเอาไว้ชาวบ้านแถวนั้นไม่ยอมให้ยายคนนี้อยู่ในหมู่บ้านเพราะเขาเชื่อกันว่ายายแกเป็นปอบพอยายมาอยู่ที่นี่มานอนร่วมกับคนอื่นไม่นานคนที่นอนข้างๆยายแกก็จะตายโดยไม่ทราบสาเหตุเลยต้องแยกยายคนนั้นให้นอนในห้องผมได้ฟังก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันครับเพราะนึกว่าเรื่องแบบนี้จะมีแต่ในละคร วันต่อมาพ่อมาบอกผมว่ายายคนนั้นเดินเปราะเลยจากที่ร่างกายไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนั่นยิ่งทำให้เพิ่มความมั่นใจว่ายายแกเป็นปอบจริงๆหลังจากนั้นไม่นานแม่ของผมก็ป่วยครับต้องพักอยู่ที่บ้านและพอตกเย็นก็มักจะเห็นยายคนนี้แกมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านเป็นแบบนี้เป็นประจำบางวันมีซื้อขนมมาฝากด้วยพยายามจะยัดเยียดให้แม่ผมกินแต่ผมเอาไปทิ้งตลอดหลายวันผ่านไปอาการของแม่ผมก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นพ่อบอกให้ไล่ยายคนนี้ไปและห้ามกินของที่แกเอามาให้เด็ดขาดเย็นวันนั้นผมก็เห็นยายแกมาตะล่อมตะล่อมที่หน้าบ้านอีกครั้งนี้ผมทนไม่ไหวแล้วเลยตัดสินใจเดินออกไปพูดว่าบ้านนี้ไม่มีใครต้อนรับยายกลับไปเถอะจากที่ยายแกพยายามพูดดีมาตลอดแกเปลี่ยนสีหน้าทันทีเหมือนไม่ใช่คนปกติเลยครับตานี่ดำสนิทน่ากลัวมากๆแล้วยายก็ตะโกนว่าอย่าให้ถึงทีกูบ้างแล้วกันแล้วแกก็เดินจากไป แล้วใช่ว่ายายแกจะละเลิกความพยายามในทุกๆเย็นแกก็ยังมาเดินตะล่อมตะล่อมแถวหน้าบ้านผมแต่พักหลังดูยายแกโทรมๆเหมือนผีเลยผมปิดประตูบ้านและพยายามไม่ออกไปช่วงนั้นผมต้องคอยเฝ้าแม่ทุกวันเลยครับหลังจากนั้นไม่นานอาการของแม่เริ่มดีขึ้นขึ้นตามลำดับจนมีวันหนึ่งพ่อกลับมาบอกว่ายายแกเสียแล้วสภาพศพของยายนั้นเหมือนคนตายมานานแล้วทั้งๆที่เพิ่งตายจากคนร่างทวมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีเพราะพ่อผมบอกอีกว่าปอบจะตายก็ต่อเมื่อได้ทายาทแล้วและพ่อผมสันนิษฐานว่าทายาทปอบก็คือหนึ่งในหญิงชราที่นี่แหละเจ้าหน้าที่ต้องทำการแยกคนที่น่าสงสัยไปนอนในห้องคนเดียวไม่กล้าให้นอนรวมเพราะกลัวว่าคนข้างๆจะตายโดยไม่ทราบสาเหตุอีกแต่จากนั้นมาไก่ชนผมก็ไม่ตายอีกเลยเพราะผมทำห้องให้อยู่และมีพระตั้งอยู่หน้าห้องด้วยครับ Story by The Shark ชาเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรงชาเรื่องเล่าหลอนหลอนชาประสบการณ์เจอผีชาเรื่องหลอนจากประสบการณ์ชาเรื่องเล่าชวนหลอนชาเล่าเรื่องลี้ลับชาเรื่องเล่าผีชาเรื่องเล่าหลอนก่อนคนชาเรื่องสยองขวัญชาไดอารี่ชาเล่าเรื่องผีชาผี